7.5 ถ้าไม่ยื่นแบบ
เสียดอกเบี้ยร้อยละ 7.5 นี่หมายถึงว่าเราไม่ต้องเสียภาษี
ไม่เสียไงก็เท่ากับกู้เงินรัฐมาไง
อ๋อ
แค่มาสมมติเสีย
แต่ว่ายื่นว่าเราสมมติว่าภาษี
ยื่นว่ามีรายได้แต่ไม่จ่าย
มีรายได้แล้วต้องเสียภาษีสมมติว่าเสียภาษี10,000
แล้วก็จ่ายภาษีแล้วก็จ่ายภาษีจ่ายดอกเบี้ย
แต่ว่าเราไม่จ่าย เราจ่ายแต่ดอกเบี้ย 7.5 ของ10,000
ครับผม
ของค่าภาษีที่ต้องจ่ายอย่างนั้นแค่นั้นก่อนแล้วตั้งไว้
ครับผมครับ ครับถ้าไม่ ตาไว้
แล้วผลปีหน้า
ปีหน้าก็เหมือนกัน
ก็มาจ่าย
จ่ายภาษี
ดอกเบี้ยอีกเหมือนกัน
ดอกเบี้ย
ก็ถือว่าเราไม่ผิดกฎหมาย
ครับแล้วเพราะว่าเราแจ้งแบบเนี่ย
เอาแล้วจนเราก็แจ้งจ่ายอย่างนี้จนตายก็ได้เนี่ยเราก็แจ้งจนตาย
เราแจ้งแบบว่าเรามีรายได้ไง
ครับ
เนี่ยเราไม่ต้องจ่ายเลยอย่างเงี้ย
เรามีรายได้ไง
ครับ
นี่คือกลไกที่ทำแต่มันก็ทำให้สภาพคล่องของรัฐบาลหมดไปแต่ที่ผมก็กลัวนะกลัวมันใช้วิธีไปกู้ที่ยิ่งเงินหนักไปอีก
โอเค
เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้ามองในช่วงสุดท้ายที่จะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะมีการโหวตวาระ3สภาจะเปิดวันที่ 21 ธันวาคม
ครับ
ประชาชนจัดตั้งของฝ่ายรัฐบาลก็จะมาวันที่ 23 ธันวาคมเพื่อจะมารับรองรัฐบาลของเขาที่ว่าเนี่ย
มาทำอะไร 23 รับรองอะไรก็รัฐบาลก็เป็นรัฐบาลอยู่แล้วมารับรองอะไรเขารับรองกันมาตั้งนานแล้ว
ครับ ครับ
แสดงว่าต้อง
มีวาระซ่อนเร้น
มี วาระซ่อนเร้นมีวัตถุประสงค์บางอย่าง
ครับ ครับ
แอบแฝงอยู่
ครับ
ครับ
นัดหมายกันแล้วใช่ไหม23มา
เขานัดหมายกันแล้ว
โอ้
งั้นณชั่วโมงนี้เนี่ยคนไทยหลังจากนี้จะทำยังไงเพราะว่าถ้าฟังสถานการณ์วันนี้ดูเหมือนว่ามันไม่มีทางออกไม่มีทางอะไรที่
เหรอ ครับ
คนไทยจะสามารถทำหน้าที่แล้วประสบความสำเร็จในการช่วยชาติบ้านเมือง ต้องทำยังไงครับจะตั้งหลักกันยังไงสำหรับคนไทย ต้องถามท่าน
ผมเคยอ่านหนังสือ
ครับ
ของอาจารย์พรหมวงโสนะ
ครับ
ชื่อหนังสือชวนม่วนชื่น อาจารย์พรหมเนี่ยเป็นฝรั่งบวชที่เมืองไทยลูกศิษย์หลวงปู่ชาแล้วตอนนี้ไปเป็น เจ้าอาวาสอยู่ที่เพิร์ธออสเตรเลีย
ครับ
แล้วผมก็เล่าในรายการที่ผมทำที่ช่องสุวรรณภูมิสานามาเล่า มีเรื่องอยู่เรื่องหนึ่งนะครับ ท่านบอกว่า ถ้าไม่มีอะไรทำก็ไม่ต้องทำอะไร แต่การไม่ทำอะไรในนี้นะไม่ใช่หมายว่าเราอยู่เฉยๆเราก็ดูว่า
ครับ
โอเคมันเกิดอะไรขึ้นเฝ้าติดตามสถานการณ์ถึงเวลาที่ต้องทำอะไรแล้วเราค่อยทำสิ่งนั้นเมื่อเวลานั้นมาถึง
ครับ ครับ
เอาอย่างนี้
เพราะฉะนั้นการติดตามอย่างตื่นรู้แล้วก็ตื่นตัว
ใช่ ใช่วันนี้
จะช่วยทำให้เราได้คิด
ยังไม่มีอะไรทำก็ไม่ต้องไปทำอะไร
ครับ ครับ
นะครับรอว่าเมื่อวันที่จะต้องทำเราก็ค่อยออกมาทำกัน
ครับ
อย่างนั้นดี
ก็คือทำตัวให้พร้อมสำหรับการเคลื่อนไหวในทุกๆครั้งครับ
ใช่ ใช่
เขารอวันที่21
ครับเปิดสภา
เพราะ ไม่สภาไอ้ปฏิทินของมายามันหมดวันที่21
อ๋อโลกจะแตกเลยครับ
เสร็จถ้าโลกไม่แตกเขาก็จะมาชุมนุมไงฮะ
ครับ
ชุมนุมเพื่อให้โลกแตก
<laughs>
ไอ้โลกมันแตก ครับ
ก็หมายถึงว่าถ้าจะมีการโหวตลงมติ จะมีการชุมนุมไหมครับ
ครับ
คิดว่าในรอบจนถึง
ผมประเมินสถานการณ์แล้วนะครับคนที่เคยประกาศเจตนารมณ์ว่าเขาไม่ยอมรับเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยเขาจะออกมาก็ดูว่าเขาจะออกมาแล้วก็คงเป็นเรื่องฉลองวันโลกแตกครับ
สิ้นปีนี้ ครับ ว่า 21 ธันวาคมวันที่มีการพยากรณ์ว่าจะมีการสิ้นโลกจะเกิดอะไรขึ้นเพราะตรงกับวันเปิดสภาพอดี
ครับ ครับครับ ครับผม
นะครับ
ครับ
ทั้งหมดนี้ก็เป็นรายการสู้เพื่อบ้านเมืองประจำวันอังคารนะครับขอบคุณทั้งสองท่านนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับ
ขอบคุณพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็วันนี้อาจจะได้คำตอบในเบื้องต้นว่าแก้ไขรัฐธรรมนูญคราวนี้ นำมาซึ่งความขัดแย้งส่วนความขัดแย้งนั้นจะจบอย่างไรก็อยู่ที่ทุกท่านจะต้องช่วยกัน ติดตามโดยเฉพาะการตั้งโจทย์ที่ถูกต้องว่าปัญหาของบ้านเมือง ที่เป็นปัญหาวิกฤตที่สร้างความเสียหาย สาเหตุหนึ่งพี่น้องประชาชนอาจจะมุ่งหวังให้รัฐบาลทำหน้าที่แต่ฟังวันนี้แล้วคงเข้าใจว่าเราคงจะต้องร่วมกันตั้งโจทย์ให้ถูกว่า รัฐบาลทักษิณและประชาชนที่เขาจัดตั้งเขาไม่ทำ แน่นอนคำถามอยู่ที่ทุกท่านว่าท่านจะดำเนินการเรื่องเหล่านี้อย่างไรนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นการตั้งโจทย์ร่วมกันว่าประชาชนอาจจะต้องใช้วิธีการอย่างหลากหลายในการที่จะช่วยกันทำหน้าที่ของประชาชนวันนี้ผมได้เลิกเหมือนอาและทีมงานช่อง 13 สยามไทยต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ